สวัสดีครับปะกันแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวไฟเหมือนเดิมนะครับ by ไอ่หนุ่มชุมชนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีเมนูอย่างผมขอแนะนำเชฟนะครับ จากอีสานนะครับ สั่งตรงมาเลยมาแล้วครับ เชฟลังครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ เชฟลัง
อ๋อ
วันนี้เขามาเนี่ยเนี่ยเมนูอย่างครับ
เอ่อก้อยหอยครับ
ก้อยหอยนะครับ ผม ก้อยหอยแบบอีสานครับ แต่สไตล์เหนือๆนะครับเพราะมาพอมันจะเป็นจะได้นะครับ มาดูวิธีการทำครับผม
เอา
มีส่วนผสมอย่างพอครับ
เอ่อมีหอมแดงครับตะไคร้ครับ
แนะนำหน่อย
แล้วก็ต้นหอมผักชีใบมะกรูดข้าวคั่ว มะนาว น้ำปลาชูรสเกลือพริกป่น
ครับขาดไม่ได้เลยคือ หอยซอรี่แม่นครับหอยซอรี่ โอ้ตึมสะดุ้งกันแรกครับหอยซอรี่กับหอยซอรี่เนาะ อันดับแรกนะครับเอาหอย ใส่ไปเลยในหม้อเดือดๆนะครับตั้งตั้งน้ำเดือดแล้วครับแล้วเอาหอยใส่เข้าไปเลยแม่นครับ
ใช่นะครับ
ตอนนั้นก็รอนะครับเนาะรอรอขั้นตอนต่อไปนะครับรอให้หอยมัน สุกนะครับต้มไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมหลังจากที่เขาต้มเรียบร้อยแล้วนะครับแกะเอาหอยตั้งไหนมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับผม
แล้วก็ใส่หอยไปนะครับ ใส่ชาม
อ่า เอาหอยใส่ชามไปนะครับผม
ชามแล้วก็ ใส่หอมแดง หอมแดงครับ
ใส่ลงไปใส่หน้าก่อนครับหอมแดง
ปานกลางครับ
อ๋อแล้ว
ตะไคร้ ต้นหอมใบมะกรูด ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว สักสองสักสองพีพริกป่น พอสมควรใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย ขาดไม่ได้ผงนัว น้ำปลา
โอ้ น้ำปลานี่มีมาอีกนะครับถ้าจางก็ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ <laughs> หมดแล้วครับเสี่ยงแล้วนะครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
แล้วก็มะนาวครับ คลุกเข้ากัน
โอ้แค่นี้ก็หอมแล้วนี่เนาะ
อืม คลุกเคล้าเข้ากันนะ
โอ้ยหอมหอมหอม อ่ะลองชิมดูนะครับผม จางยังก็ใส่เลยจางใส่เลย
น้ำปลาหน่อยเปรี้ยวเปรี้ยวหน่อย
นี่เนาะเอาแล้วครับ ทรัพยากร อันสุดท้ายของเราแล้วครับ
ใส่นิดนึง งั้นเกลือก็ได้ใส่เกลือ
ใส่เกลือกันอ้าว ใส่เกลือ
อือฮึ แค่นี้พร้อมเสิร์ฟได้
โอ้โห
อร่อยละ
เมนูง่ายๆนะครับแต่รสชาติสุด
นะครับ
สุดๆลองชิมดูนะครับ อืม อืม เขาถ่าเขาถ่าได้สิบคะแนนแน่นอนอ่ะ ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูของเขาชื่อว่าเมนู
ก้อยบักหอยครับ
ก้อยบักหอยนะครับก้อยบักหอยตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปคือคณะกรรมการของเขานะครับชิมดูให้คะแนนดูนะครับผมไปเลยไปท่านแรก มาอาจารย์คิม ชิม
มา
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวดมเขากันก้าดมกินเขากันก้า
อ่าลองชิมดูหน้าหน้าตาครับหน้าตาเป็นได้บ้างครับ
ครับผมครับผม หน้าตาสีสันน่ากินมากครับ
อืม
เดี๋ยวลองดูรสชาติกัน ก่อนอื่น ฆ่าเชื้อกัน มันเป็นหอยเนาะ
อืม
สุดยอดครับรสชาติ
เป็นไงครับผม โอเคก็ครับคะแนน
กลมกล่อมขนาดนะครับ
เต็มสิบ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติรสชาติอ่าเผ็ด เปรี้ยว อร่อยครับนัว
อ่าโอเคคะแนนครับคะแนน
คะแนนนะครับเฮ้ยสิบคะแนนไปเลยครับตอนนี้
อ่าตบมือตบมือตบมือ อันที่สองนะครับ บี นะครับ
ครับผม
จากหน้าตาหน้าตาก่อน
จากหน้าตานี่
น่าจะผ่านก่อน
ผ่านอยู่แล้วครับ แต่ น่าจะเปลือง หยอดมันน้อยครับ เพราะมัน
<laughs>
น่าจะเข้ากัน
กินกับไปใส่ดิ
ขอหยอกเลยนะครับ
อ่า
เพื่อมือเป็นการเสียเวลา เนาะ หอมข้าวคั่ว
มอเตอร์กะ อืม
กลิ่นหอมแดงกับข้าวคั่วอืม
อ่า
เข้ากันสุดยอด ครับผมสุดยอดครับ
คะแนนครับคะแนน
คะแนนให้สิบเลยครับ
โอ้สิบเต็มสิบอ้าว ตบมือ อ้าวน้องเฟรมครับน้องเฟรม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมน้องเฟรมไอ้หนุ่มชุมชนของเขาอีกท่านหนึ่งนะครับผมลองชิมดูน้อง
อืม ครับผม จากหน้าตาผมก็ฮือผ่านละ
อ่า
อันนี้เมนูเหรอครับ
ก้อยบักหอย
ออกก้อยบักหอย
ก้อยบักหอยแม่นแม่น
แต่ท่านอื่นเขาล่างต้องก่อนเนาะ
โอเค
ผมจะขอกินก่อน
อ่า
ชิ้นนี้เลย
ก็กินเหมือนกันแล้วก็ล่างเหมือนกันเลย อ๋อแล้วก็ล่างนี่แหละ
อืมกินกินก็ผ่านครับ อืมข้าวคั่วมาเต็มครับ อร่อยครับ เปรี้ยวเผ็ดหน่อย โอเคครับ
โอเคคะแนน
โอ้ผมเพิ่งสิบสามเลยครับ
อ้าวตบมือตบมือตบมือ
ลำน้อยลำน้อย ก่อนก่อนไปก่อนไป
ข้าเจือข้าเจือ แฮมตินแฮมติน
ปาดท่า ของมักกันนี่คือสิบสามนี่นะ อืม เหมาะเหมาะหอยเหมาะ
<laughs> โอเคนะครับจากสามผ่านมาแล้วก็ถือว่าคะแนนเขาโอเคนะครับสำหรับเชฟปลังนะครับสั่งตรงจากอีสานนะครับอาหารอีสานแบบเหนือๆนะครับครับผม ตอนนี้เขาก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไอ้หนุ่มชุมชนของเขานะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอ้